ลองใช้เทคนิคนี้เทคนิคดีๆเพียงเราตอกขนุนไม่ติดลูกคุณคิดว่าคุณจะทำอย่างไรสวัสดีครับทุกท่านและทีช่องวิถีไทย p.channel นะครับถ้าเราปลูกขนุนมานานแล้วและขนุนที่บ้านของเราปลูกไม่ติดลูกเลยทุกท่านสังเกตดูเห็นไหมครับต้นโคตรสูงเลยครับไม่มีดอกไม่มีลูกเราจะตัดทิ้งก็เสียดายเพราะว่าปลูกมานานแล้วนั่นเองแต่วันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel มีเทคนิคดีๆครับในการทำให้ต้นขนุนที่เราปลูกติดดอกออกลูกได้ตามมาดู ที่บ้านมีตะปูตัวใหญ่ๆ3 นิ้วแบบนี้ไหมครับหรือไม้แหลมแบบนี้บ้างไหมครับเราจะทำให้ต้นขนุนที่เราปลูกและไม่ติดผลเลยทำให้ติดผลได้ด้วย2อย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ครับวิธีการแกล้งต้นขนุนต้นขนุนที่ไม่ติดดอกและออกผลเลยนะครับเราจะแกล้งต้นขนุนโดยวิธีการตอกเข้าไปด้านในเราจะใช้ตะปูหรือจะใช้ไม้แหลมก็ได้ตอกไปถึงแกนในของต้นขนุนเลยครับทำแบบนี้ถ้าเรามีตะปูนะครับตอกเข้าไปเลยไม่ต้องกลัวว่าต้นขนุนจะตายแต่ต้นขนุนอาจจะคิดว่าตัวเองจะตายจึงติดดอกและออกผลเพื่อขยายพันธุ์นั่นเองวิธีการตอกถ้าเราจะตอกไม่มิดแบบนี้ก็ได้แต่ผมว่ามิดจะดีกว่าครับเพราะว่าตะปูจะได้ไปถึงแกนในของต้นขนุนนั่นเองดูสิครับผมตอกจนมิดเลยเดี๋ยวผมพามาดูต้นขนุนที่ผมแกล้งและใช้เทคนิคนี้ต้นขนุนติดผลเต็มเลยครับมาดูตรงนี้กันก่อนครับมีทั้งผลเล็กและผลใหญ่มาดูฝั่งนี้ครับลูกใหญ่ขนาดไหนทุกท่านมาดูครับและตรงไหนที่ผมได้แกล้งไว้มาดูด้านล่างเห็นไม้ที่ตอกไว้ไหมครับไม้แบบนี้ตอกไว้นะครับหลายเดือนอยู่นะครับน่าจะประมาณ 6-7 เดือนเมื่อต้นขนุนที่บ้านของเรานะครับไม่ติดผลลองใช้เทคนิคนี้เทคนิคดีๆเพียงเราตอกไปที่ต้นขนุนด้วยไม้หรือว่าตะปูก็ได้ตอกเข้าไปเลยครับตอกไปถึงแกนในของต้นขนุนไม่ต้องกลัวว่าต้นขนุนจะตายนะครับแต่ต้นขนุนจะติดผลเยอะขนาดนี้เลยครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับทุกท่านนะครับจะได้รับประโยชน์อย่างสูงสุดทุกท่านสังเกตดูสิครับ